โบนกูมาเลยคุย
ใจเย็นดิเพื่อน
Looking good.
ป้อม ป้อมปะเก่า
เหี้ยกูโคตรแหลกเลย
อืมแล้วป้อมปะเก่าตัวตัวอยู่ฝ่ายม่วง
หัวไอเทมกวนตีนมึงเลยเนี่ย
ป้อมป้อมน้ำมัน
ไอ้พวกมึงอย่าดังได้ไหมวะไอ้สัตว์
เหี้ยเด็กวัด บูมอยู่เป้า
อยู่
Deal.
เริ่มแนวของมึง
มันต้องคูลดาวสองนาที
อ๋อ
อืมต้องรออยู่แล้วมันกันในนี้ไงกันบอกนะ
แอนบอกเลย
โอ้
ถ้าเป็นฮอนในที่กดเริ่มปุ๊บรู้เลย
เหี้ยหน้าเปิดไล่สตรีมไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว
<laughs> รู้เลย
Don't mind if
ได้จะตีไงดูไอ้เหี้ยต้องพาย
เออไม่ต้อง
เราไม่ใช่คนดังอะไรเยอะแยะเขาไม่กดดู
On the way.
นี่ เอาตาย
มึงเจอด่าไอ้เหี้ยด่าเรียกคนเถื่อนนี่
มาแล้ว
It's
โหไอเทมกวนตีนในโม่แต่ต้นเกมเลยเหี้ย
ดอ
เออเจ็บจังเลย
ดอไม่เข้าเลย
sure.
เอ้ยที่นู่นทีมไรอ่ะ ทีมน้ำเงินทีมอะไร
เหี้ยบวด
เออ
หยิบแกเลย
บ้านโลชา
ไอ้เหี้ยแม่งแหลกชิบหาย
My lucky day.
เออตัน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 
I'm one of a kind.
โอ้ยกูแหลกกูแหลก โอ้ยโอ้ยเออเออ
Always on the
อย่าอย่าอย่า เขารู้นะ ดอพลาดไอ้เหี้ย
I reckon.
ได้ไหม
โอ้ยเหี้ยมีลาบด้วยเหรอ
เกือบตาย
คุย ชิบหายแล้ว สู้ต่อไป
Just the luck of the draw.
ไม่เห็นโดน
เอาไอ้ แหลก
Don't mind if I do.
แรกอะ
เอ้ย เอาเลยหมด
ไม่เบาจังวะ
I reckon.
ใจเย็นกูอะ
เออไปเข้ากูเลย ตายเวกกูมาหาหมด
หาเนย
Always on the run.
ชิบหายแล้ว ไอ้สัตว์กลับบ้านแล้วกูไม่เอาแล้ว ไม่กลับไม่กลับ
เราต้อง สู้
Looking good.
ไปกลับใช่ไหม โดนขาดแน่
ชิบหายแล้วเฮียเวทพลาดไอ้สัตว์
รับอีกแล้ว
ไม่ไปอ่ะกูไปกูตายแน่เฮีย
I'm one of a kind.
ตัวนี้ยื่นแขนไปที่ ยัง เที่ยง
All in the
จะลงนี่โคตร
Lucky them.
ดอยแม่งหนีอ่ะ
กากากากนี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยไปชิบหายแล้วโอ้ยโอ้ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยชิบหายแล้ว
เย้ย
เย้
แลกกันด้วย
โอ้ย
แรงแล้ว
แม่งแลกกันเอาเว้ย
มันก็ตายเนี่ย
รู้ใช้ทานตีเหรอ ดูนี่
อย่าดังดิวะ ของปอนของปอน
ตอนนี้ดิว
เรื่องอุบาทมาเลยอ่ะพี่ เรื่องอุบาทต้นเกมเลยไปดูดิ
เอ้ยดีใจชิบหาย
นี่ตรงนี้แต่ ยังอยู่ ตัวที่เดียวก็ต้อง เดี๋ยว คิดเรื่อง ปั๊บ
It's my lucky day.
เอ็มมาดู เป็นหนึ่งหนึ่งระดับโลกกันนี่ไอ้โบดแต่กูแข่งกันนี่
โอ้ยเหี้ย
อักเลยครับตอนนี้
Charmed, I'm sure.
จะยิงอย่าพูดเต้ จะยิง
แม่งจะโคตรแหลกเลย ไอ้เหี้ยได้ตีแล้วชิบหายแล้ว
Deal.
ใครอ่ะ
มึงก็ได้
ยัง พลาดพลาด
เยียบอีกมินเนี่ยในสัตว์ก็จะตาย
เออ
All in the card.
พี่โบ๊ทด้วยยิง ยิงบอลให้ผมพี่โบ๊ท
E A Sports to the game.
อยากมีบอลมากเลยอะ
All in
เฮือ
เจ็บเต็มมึง
เจ็บพี่
เราไป
Nobody touches that.
โอ้ยแม่งโดนอีก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ
โอ้ยแม่งเอ้ยตาย
หัวขาดเลย
ห้าสี่เหรอ
หัวฉีก
โอ้เก้าสามได้
กูกูแพ้ได้แหละ
แพ้แล้ว จ่ายตังค์จ่ายตังค์
ต่อแล้วโคตรโอ้แล้วกัน
It's my
ไอ้ห้าร้อยกว่ามึง
Just the luck of the draw.
ทำไมฮะทำไมทำไม หนีไปไหน
ไอ้เหี้ย
หมายไหน
ไอ้สัตว์ ไม่ดีกว่าตายดิ
มาจะให้พี่โบ๊ทเอา
ไอ้เหี้ยเลือดก็มีไม่ใช้วะเออ
And if I do,
ปวดตายเนี่ยนี่
ใจร้ายกูอ่ะ
หัวมันจะขาดกันทีเหี้ย
I never bluff.
เล่นบนต่อพูดไอ้เหี้ย
บนนะ
เออร่างกลางแตกแล้วไอ้เหี้ยเล่นเล่นแบบนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย มันจะไม่สมดุลกันป้อมผักหายหมด
มึงจะแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย
One of a kind.
นะ
แกล้งมึงจะหลุดแตกแน่ไอ้เหี้ยไม่มาละ
อย่ารอกูนะ
มันกันไม่ได้ก็ดูคนฟังไง
I got this.
มนต์กูสอนนะพูด อยู่เร็วมากดี
Looking good. D.
ไอ้เหี้ยติดต้นไม้แม่งเอ้ย
ตาย
เอ้ย ไอ้สัตว์กูยอมได้ไหมเนี่ย
ยี่สิบนาทีนะพูด
ดอ
โดนกูสั่งหัวเล่นอยู่
ไอ้กัวไอ้เกินเล่นเอาลาดถึงไหนแล้ว
ไม่รู้ไอ้ ตอนนี้จะไฟดับกันดาพี่
อืม
อ๋อตอนนี้มันเอาบัตรเกบัตรไอ้ credit card อะคีย์การ์ดอะ
อ๋อเออ
Do it.
บูไม่อยู่
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
จะไม่ถึงไหนเนี่ยของมึง
กูยังไม่ลงเดีย
แต่แล้วแล้วมึงจะเล่นด้วย
เออเดี๋ยวกูจะเล่นด้วยไอ้เหี้ย
I reckon.
จะโอฟได้ไง
เล่นอะไรกันอ่ะ
เอาลาด
เอาละ
อ๋อเอาลาด
บวชบ้านไปมาแล้วไอ้
Always on the run.
เห็นไอ้เกินแล้ว เล่นแล้วต้องเล่นมั่ง ดาส
ว่ามึงกลัวขี้แตกไง
กูใส่พวกตุ๊ดไอ้เหี้ย
นอนกอดหมอนข้างเลย
เหี้ยแม่งไอ้เหี้ย
Looking good.
เล่นเสร็จเอาผ้าห่มคลุมหัว
บวชอะไรไปไหนแล้ว
จะมาหมดเลย
กูหายไปหาตัวได้เหี้ย
Eyes open.
ไม่เข้าเลย
ไอ้เหี้ย
The draw.
ขาแบบนี้ไว้ตาเรีย
อย่าอย่าไม่ดีนะ
It's all in the card.
เก็บเบี้ยวของควาย
Deal. Always on the run.
ไอ้ไอ้ไอ้
จ้า ตายตาย้
ไอ เลือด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 แตกเลย
ตายนี่แล้วไอ้เหี้ย ว่าไอเทมหนักหลายไหน
Don't mind if I do.
อย่านะนะ
ปวดเอือ
Doing it. It's my lucky day. I'm one of a kind. Shining gold.
เหี้ยหมาที่ไหนเมื่อกี้
Charmed, I'm sure.
ไปไหน
Always on the run. It's all in the cards. Pick a card.
เยี่ยมหน้ากันไหน
It's my lucky day.
โอ้พวกหลักหอนนะ ไอ้เหี้ย บอก เหี้ยมาเป็นโจรตีเราทีไอ้หลอกกูเหี้ยมาตันดีก็ดี
ไอ้เหี้ยตั้งดิกเว้ย
ตีตีเลยหวานทุกคนเลย
One of a kind.
เออ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยอย่าตามมาดิ
เดียดลาไป
ดอแม่งตาม ห่วย
ไหนละบวช
Looking good. Clear as day.
ตายแน่นอนไอ้เหี้ย ป้อมช่วยด้วย
โอ้หายไปแล้วไอ้คนเลยหาย
Just luck of the draw.
Don't mind if I do. Charmed, I'm sure.
โอ้โหจะได้ผมผมมึงแล้ว ไม่
Always on the run.
จ้ะ
I reckon.
What the fuck in the fucking telephone?
โมดหายไปไหนวะกูไม่เห็นเลย
กูอยู่ในป้อมเลยอะ
อยู่ก็อยู่ ต่างฟ้าที่มาหายไปแล้ว
It's all in the card.
เหี้ย
One of a kind.
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้
สิเดี๋ยวมึง
มองกูจะเอาไอ้หมด
Looking good.
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มันเป็นเทคนิคเว้ย
Don't mind if I do. Charmed, I'm sure. It's my lucky day.
Just the luck of the draw.
ว่ามันข้าม
Deal.
อ้าวจะมาแล้วไอ้สัส โอ้ ไอ้ยอมแพ้เลยนะ
ยอมเลยก็ได้อะไร
กูยอมอะไรอ่ะ ไหนยอมไหนวะ
ไม่บอกพี่
เอา
กูต้องแพ้กูเลยเพิ่มความอุบาทว์ปรี
เดี๋ยวนะตัวเลือกเพิ่มเติมอ๋อนี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้ว
เออฮ่าฮ่า
แพ้หนึ่งบาท